เรื่องราวของขุนโจรสามล้านผู้ห่างการเนี่ยบุกลูบคมจอมพลสฤษดิ์กลางกรุง ก่อนที่จะมีการแหกคุกบางขวางเกิดขึ้น ในช่วงที่จอมพลป.พิบูลสงครามนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี โดยมีพลตำรวจเอกเผ่าศรียนนท์และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นขุนพลค้ำบัลลังก์นั่งเคียงข้าง แต่ใครล่ะจะเชื่อว่าในยุคนั้นการปกครองประเทศอย่างเต็มรูปแบบและเต็มระบบจะเกิดการปล้นอย่างอุกอาจที่สี่แยกวิสุทธิกษัตริย์โดยมีการรายงานว่ามีกลุ่มโจรบุกปล้นรถขนเงินของธนาคาร และคนขับรถเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอย่างอนาถซึ่งเป็นการปล้นรถขนเงินของธนาคารเอเชียที่กำลังจะนำเงินไปเข้าแบงก์ชาติและก็เป็นที่รับรู้ของคนในสมัยนั้นว่า ประธานกรรมการของธนาคารเอเชียเนี่ยก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคนั้นซึ่งคุมกำลังทหารทั้งหมดไว้ในกำมือแต่เพียงผู้เดียวโดยเฉพาะมีข่าวลือออกมาว่าสองขุนพลคู่ใจ จอมพลป.พิบูลสงครามกำลังจะชิงความยิ่งใหญ่กันแบบลับๆทำให้งานนี้เนี่ยจอมพลสฤษดิ์จะเสียหน้าไม่ได้เด็ดขาดแน่นอนนะครับว่าข่าวนี้สื่อมวลชนทุกสำนักให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวของขุนโจรปล้นรถขนเงินก่อนที่จะแหกคุกบางขวางจะเป็นอย่างไร คลิปนี้หัวหน้าเผ่าจะเล่าให้ฟังนะครับ จุดเริ่มต้นของคดีเมื่อรถขนเงินสดจำนวน สามล้านห้าแสนบาท ได้แล่นออกจากธนาคารเอเชียที่สามแยกถนนเจริญกรุง เพื่อที่จะนำเงินไปฝากไว้กับธนาคารแห่งชาติบางขุนพรหมโดยมีนายมัดอายุ สี่สิบ ปีเป็นคนขับรถ พร้อมกับพนักงานธนาคารทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ก็คือนายชิดนายหยุดนายจำรัดและนายจินดาซึ่งเป็นหัวหน้าทั้งยังมีนายบรรจงพนักงานธนาคารอีกหนึ่งคนที่ขออาศัยรถเนี่ยกลับบ้านด้วย โดยมีสิบตำรวจโทแสวงถือปืนคาไบซึ่งสิบตำรวจโทแสวงเนี่ยเป็นตำรวจคุ้มกันรถขนเงินแต่เพียงคนเดียวในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีใกล้จะถึงสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ ได้มีรถออนติสแวนสีเทา พุ่งเข้ามาเฉี่ยวชนด้านท้ายของรถขนเงิน เมื่อพนักงานธนาคารหยุดรถลงไปดู เหล่าบรรดาของกลุ่มโจรทั้งหกคนเนี่ยที่ซ่อนตัวมากับภายในรถก็ใช้ปืนจี้ประกบเรียงตัว มีการข่มขู่ว่าถ้าส่งเสียงดังเนี่ยจะยิงตายให้หมด ทางด้านของสิบตำรวจโทแสวงซึ่งเป็นมือปืนคุ้มกันรถขนเงินนึกว่าอุบัติเหตุการชนกันแบบธรรมดาจึงลงมาจากรถโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่จะถูกพวกกลุ่มโจรเนี่ยแย่งปืนไปจากมือแบบดื้อๆสิบตำรวจโทแสวงนี่งงไปใหญ่เลยนะครับ นายจำรัดพนักงานธนาคารทำท่าจะวิ่งหนี จึงถูกเหล่าบรรดาโจรซัดยิงที่หัวเข่า จนล้มลงไปกองกับพื้น เมื่อนายมัดคนขับรถเห็นท่าทางไม่ดีเข้าเตรียมที่จะสตาร์ทรถหนี จึงถูกพวกโจรเนี่ยลั่นกระสุนใส่ทันทีก่อนที่จะกระชากร่างลงมาตายคาถนนหลังจากนั้นบรรดากลุ่มโจรก็ได้กระโดดขึ้นรถของธนาคาร แล้วพุ่งทะยานรถออกไปจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วโดยมีรถออสตินแวนของคนร้ายเนี่ยขับตามไปแบบติดๆส่วนนายบรรจงพนักงานธนาคารก็ถูกกลุ่มโจรจับไปเป็นตัวประกันเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงรีบรุดมายังที่เกิดเหตุพร้อมสอบถามพยานในที่เกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ไม่มีใครสามารถจำทะเบียนรถของคนร้ายได้ รู้แต่ว่าเป็นรถสีเทาซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยก็มีสีเทาวิ่งอยู่กลางเมืองเกลื่อนไปหมดเลย ส่วนเจ้าพนักงานแบงค์ที่เดินทางมากับรถขนเงิน ทุกคนอยู่ในอาการช็อกและให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างสับสน โดยตำรวจเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยว่า อาจเป็นฝีมือของพนักงานธนาคารเอง ทำไมจึงพากันขนเงินตอนใกล้ค่ำมันผิดวิสัยและในรถเนี่ยก็มีตู้เซฟสำหรับใส่เงินอยู่ แต่ว่าเงินจำนวน สามล้านห้าแสน บาทกลับถูกวางกองไว้นอกตู้เซฟโดยเรื่องนี้ทางธนาคารก็ได้ชี้แจงกับตำรวจว่าเพิ่งจัดทำงบดุลทางการเงินเสร็จ และก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งแบงก์ชาติให้รออยู่ ปกติก็เคยส่งเงินให้กับแบงก์ชาติแบบนี้มาแล้วส่วนเรื่องที่ไม่นำเงินมาใส่ตู้เซฟนั้นหัวหน้าผู้ควบคุมได้ให้การว่าเป็นภารกิจเร่งรีบเร่งด่วน ที่ต้องไปถึงแบงก์ชาติให้ทันเวลา บวกกับมีเงินมากถึงสี่ถุงด้วยกันเป็นแบงก์ร้อยหนึ่งถุงและแบงก์ย่อยอีกสามถุงจึงไม่สามารถเข้าไปใส่ในตู้เซฟได้ หลังจากนั้นไม่นานนายบรรจงได้ถูกจับเป็นตัวประกันปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนายบรรจงที่ถูกจับเป็นตัวประกันไปปรากฏตัวอยู่ที่โรงพักนางเลิ้งท้องที่เกิดเหตุโดยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ารถคนร้ายทั้งสองคันไปจอดทิ้งไว้ที่ริมคลองประปาสามเสน หลังตรวจสอบเจ้าของรถกลับพบว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ในขณะที่ตำรวจกำลังมืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกไปทางซ้ายก็ไม่ได้ทางขวาก็ไม่ดี อยู่ๆวันหนึ่งได้มีชายหนุ่มอายุประมาณสามสิบปีเดินซัดโซเซไปที่ป้อมตำรวจหน้าตลาดมหานาคโดยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า มีเรื่องโจรปล้นเงินสามล้านมาแจ้งให้ทราบ โดยได้แจ้งว่า ในห้วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มเนี่ยของวันที่เกิดเหตุ มีชายคนหนึ่งสักลายมังกรที่แขนลงจากรถแท็กซี่เดินมาบอกกับนายท้ายเรือว่า ให้นำเรือเนี่ยไปจอดที่ท่าน้ำประมาณสามทุ่มครึ่ง จากนั้นชายทั้งเจ็ดคนได้เดินหิ้วถุงสีน้ำตาลมาสี่ถุง แถมแต่ละคนเนี่ยยังพกปืนกล ไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนพกสั้นพกมาคนละสองกระบอก รวมแล้วมีทั้งหมดสิบสี่กระบอกด้วยกัน บางคนเนี่ยยังมีระเบิดติดตัวมาด้วย ส่วนถุงสีน้ำตาลเนี่ยมีเงินเป็นมัดๆอยู่ด้านใน ซึ่งชายทั้งเจ็ดคนนี้เนี่ยดูสนิทสนมกับนายท่าเรือมาก่อน โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่จังหวัดชัยนาทลูกจ้างท้ายเรือคนนี้เนี่ยเกือบจะถูกพวกโจรยิงทิ้งนะครับแต่ว่านายท้ายเรือพยายามขอชีวิตเอาไว้จึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนพวกโจรจะส่งเขาขึ้นฝั่งที่ท่าวัดปทุมธานี ในห้วงของเวลาประมาณตีสองโดยกำชับว่า ถ้ามึงปากมากพูดมากเนี่ยเอาเรื่องไปบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างเดียวก็คือตาย ก่อนที่เขาจะขออาศัยรถของชาวบ้านเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปืนหนักระเบิดมือและแก๊สน้ำตาต่างก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดชัยนาททันที ในขณะที่หน่วยคอมมานโดกองปราบเนี่ยก็ลงเรืออีกหนึ่งลำที่ท่าภาษีราชวงศ์ตามล่าตัวของเหล่าโจร เลาะลัดเลาะลัดเลาะไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ระหว่างนี้ทางกองปราบเนี่ยก็วิทยุติดต่อกับตำรวจท้องที่ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีอยู่ตลอดเวลาและคาดว่าประมาณ สิบสี่นาฬิกาเนี่ยจะต้องมีการประทะกันกับพวกโจรอย่างแน่นอน แต่ท้ายสุดแล้วต้องคว้าน้ำเหลวไร้วี่แววของพวกโจร ในช่วงนั้นเนี่ยมีผู้เห็นเหตุการณ์และพบเบาะแสส่งข่าวมาให้กับตำรวจหลายต่อหลายคนบางรายก็เป็นข่าวปลอมบางรายก็เป็นข่าวจริงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องวิ่งเพ่นพ่านกันไปใหญ่ทางด้านของพลตำรวจเอกเผ่าศรียนนท์ พยายามอย่างสุดฝีมือที่จะคลี่คลายคดีนี้ออกมาให้กระจ่างเพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยมองว่าการปล้นครั้งนี้เป็นการหักเหลี่ยมลูบคมกันทางการเมืองต่อมาเนี่ยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าค้นบ้านข้างโรงสตรีเพชรบุรียมราช สามารถจับกุมนายชาวลิตได้เป็นคนแรก จากการตรวจค้นภายในบ้านพบธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทใส่ถุงพลาสติกบรรจุไว้ในปี๊บรวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และได้ซ่อนไว้บนหิ้งพระอีก สี่หมื่น บาทชุดของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหนึ่งสาย ก็ได้นำกำลังไปจับตัวนายจรูนคนขับรถที่ไปรับกลุ่มโจรที่ริมคลองประปา และอีกสายก็ได้จับนายเฉลิมรองหัวหน้าโจรไว้ได้ ต่อมาตำรวจเนี่ยได้ไปจับตัวนายสนองยืนยง ซึ่งนายสนองยืนยงเนี่ยเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าโจร จับตัวไว้ได้ที่กระท่อมกลางทุ่งนาในอำเภอคลองหลวง จากการเข้าตรวจค้นผู้ให้การช่วยเหลือนายสนองพบเงินซ่อนอยู่ที่กระสอบข้าวสารรวมเป็นเงิน สี่แสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทส่วนตำรวจอีกชุดหนึ่งได้เข้าตรวจค้นบ้านของนายประยูนหนึ่งในหกของกลุ่มโจรแต่ไม่พบตัวนายประยูนกลับพบแต่เพียงธนบัตรหนึ่งร้อยบาท รวมเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทซ่อนเอาไว้ที่กระสอบบุ้งข้าวเปลือก ตำรวจอีกหนึ่งสายนะครับบุกเข้าจับกุมตัวสิบตรีสมศักดิ์หนึ่งในกลุ่มดาวโจร ที่หลบไปกบดานอยู่ที่ค่ายทหารลพบุรีในขณะที่ถูกจับเนี่ยสิบตรีสมศักดิ์ได้นุ่งกางเกงขาม้า นอนสูบบุหรี่อย่างสบายใจอยู่ในกระท่อม สิบตรีสมศักดิ์บอกว่าเงินส่วนใหญ่ ตำรวจได้ค้นออกไปจากบ้านพ่อของเขาหมดแล้วมีเหลือแค่ติดตัวไม่กี่บาท ถึงแม้ว่าตำรวจจะมีความพยายามปีนไปหาเงินตามยอดต้นมะพร้าวแต่ก็ไม่พบต่อมาเนี่ยตำรวจได้ปิดถนนวิสุทธิกษัตริย์สถานที่เกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบรับคำสารภาพนอกจากปฏิบัติการของหกดาวโจรที่ลงมือปล้นรถขนเงินครั้งนี้ ตำรวจเนี่ยยังรู้ว่า ยังมีอีกสองคนที่มีส่วนสำคัญและได้รับส่วนแบ่งก้อนใหญ่ไปก็คือสิบตำรวจตรีสำอาง ซึ่งเป็นอดีตตำรวจสันติบาลที่ถูกไล่ออกในข้อหาลักลอบขนฝิ่น อีกหนึ่งคนก็มีชื่อว่านายศักดิ์ซึ่งนายศักดิ์เนี่ยเป็นอดีตนักมวยค่ายสอนแดงที่เพิ่งลาออกจากพนักงานส่งเงินของธนาคารเกษตรสาขาราชวงศ์ก่อนหน้าปล้นไม่กี่วันสิบตำรวจตรีสำอางเนี่ยถือเป็นตัวแสบของโจรกลุ่มนี้วันเกิดเหตุมีคนเห็นเขาขับรถจักรยานยนต์ติดตามรถขนเงินไปดูการปล้นตลอดเวลา หลังจากนั้นได้มาแทรกซึมเป็นนักข่าวเฝ้าอยู่ที่กองปราบประมาณ สองถึงสาม วัน เมื่อเขารู้ว่าความจริงเนี่ยมันใกล้จะแตกจึงหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ตำรวจเนี่ยต้องนำกำลังขึ้นหอบินไปจับตัวถึงที่ พร้อมกับเงินที่นายสนองฝากไว้จำนวน สามแสน บาทแล้วก็พาไปขุดเงินส่วนแบ่งของตัวเองที่ใส่ปี๊บฝังไว้ในดินหลังบ้านของพี่ชายที่พระประแดงอีก หนึ่งแสน บาท ส่วนนายศักดิ์อดีตนักมวยสอนแดงเนี่ยมีพยานยืนยันว่าเห็นเขานั่งรถซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจตรีสำอางในวันที่เกิดเหตุตำรวจจึงนำกำลังไปจับที่แคมป์ก่อสร้างในจังหวัดสระบุรี เขายอมสารภาพทุกอย่างโดยบอกว่า ได้ส่วนแบ่งมา หนึ่งแสน บาทแต่ว่าใช้เงินหมดไปแล้วและในที่สุดผู้ร่วมขบวนการปล้นเงิน สามล้านห้าแสน บาทก็ถูกรวบรวมได้ทั้งหมดยกแก๊ง ได้เงินของกลางขึ้นมาประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาท หายไปประมาณ ห้าแสน บาท ซึ่งเงินจำนวนที่หายไป หัวหน้าส่วนปราบปรามเนี่ยได้บอกกับนักข่าวว่าเงินจำนวนนั้นได้ตกไปอยู่ในมือของบุคคลที่ไม่สามารถสืบสาวถึงตัวได้ต่อมาก็มีข่าวลือออกมาพูดกันเป็นจำนวนมากว่า แก๊งปล้นก๊กนี้เนี่ยมีพันตำรวจตรีอัศวิน ซึ่งเป็นมือขวาของพลตำรวจเอกเผ่าศรียนนท์ และร้อยตำรวจเอกคู่ใจ เป็นผู้วางแผนการปล้นทั้งหมดจอมพลสฤษดิ์ได้เรียกพันตำรวจตรีคนนี้เข้าไปพบ แต่ก็ยังปฏิเสธแบบเสียงแข็งเสียงกระด้างเสียงก้าวร้าว จนกระทั่งพลตำรวจโทเผ่าศรียนนท์เรียกสองนายตำรวจที่เป็นข่าวลือให้เข้าไปพบ เขาว่ากันว่า สองนายตำรวจถูกตบหน้าหลายสิบทีหน้ามือบ้างหลังมือบ้างจนท้ายสุดแล้วยอมเปิดปากเปิดเผยความจริงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาเนี่ยปรากฏว่า มีห้าสาวแต่งตัวสวยงามตามร่างกายเนี่ยก็ใส่น้ำหอมแบบหอมกรุ่น บุกขึ้นไปที่โรงพักกองปราบสามยอด โดยบอกว่าเป็นภรรยาผู้ต้องหาทั้งห้าคน โดยต้องการหลับนอนกับสามีเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าร้อยเวรในวันนั้นเนี่ยกลับไม่อนุญาต จึงสร้างความผิดหวังให้กับผู้เป็นภรรยาของนักโทษเป็นอย่างมากต่อมาเนี่ยศาลพิพากษาจำคุกไปตามความผิดของแต่ละคน ซึ่งต้องจำคุกไม่ต่ำกว่าคนละสิบห้าปีมีเพียงนายสนองยืนยงเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกพิพากษาประหารชีวิตในระหว่างที่นายสนองยืนยงเนี่ยถูกจองจำถูกล่ามโซ่ตรวนอยู่ในห้องขังที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแต่นายสนองยืนยงเนี่ยก็แสดงอภินิหารโดยได้สลักโซ่ตรวนออกก่อนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดผู้คุม พร้อมกับปืนพกอีกหนึ่งกระบอก และได้พานักโทษประหารอีกสี่คนแหกคุกบางขวางหนีรอดออกไปได้สามคน และถูกยิงตายก่อนพ้นประตูอีกสองคน และหนึ่งในสองที่ถูกยิงตายนั้นก็คือนายสนองยืนยง ถือว่าเป็นการปิดฉากขุนโจรสามล้านโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามแต่การแหกคุกของนายสนองยืนยงเนี่ย ยังมีข้อสงสัยว่าใครเป็นคนวางแผนให้เขาแหกคุกหนีโทษประหารกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องแต่งกายนายสนองนั้นได้มาจากที่ไหน และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของขุนโจรที่ปล้นรถขนเงินจำนวนสามล้านห้าแสนบาทที่หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องหยิบยกนำมาเล่าให้กับพี่น้องทุกคนได้รับฟังกัน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับ